E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเก้า นาทีนะคะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นมาค่ะ เราถามว่าถ้าความจำเรายังดีอยู่เราก็จะจำได้ว่าอ๋อเราเริ่มจากหน้าหน้าทองแต่คนบอกว่าความจำดีค่ะแต่จำชื่อเพลงไม่ค่อยได้ เพลงมันเยอะเหลือเกินกับพี่ใช่ค่ะเพลงเยอะมากแล้วเราก็จะเปิดเพลงแรกในชั่วโมงที่สองของอ้อมเนี่ยเป็น playlist of the week ค่ะก็คืออันดับสี่นะคะสำหรับวันนี้ที่อ้อมเลือกมาเปิดหน้าหน้าทองนะคะแล้วเราก็มาเริ่มต้นของเราค่ะเอาที่คุณผู้ฟังอยากฟังมารวมกันให้หมดเลยมา ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งนะคะซาวด์แทร็กจากบุพเพสันนิวาสสองเลือกได้ไหมทุกวันพรุ่งนี้ไว้ใจได้กาแล้วก็ปิดท้ายที่ช่วงนี้นะคะช่วงนี้บัตรคอนเสิร์ตขายกันให้วุ่นเลยค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอ้อมเปิดลานาคัมมินก็เตรียมกดบัตรนะคะห้าสิงหาค่ะคุณผู้ฟังหนึ่งในศิลปินคัสเซ็ตนะคะคือน้องลันนานะคะเราจะเรียกทุกคนว่าน้อง <laughs> แต่เราต้องมีบางคนที่เราต้องเรียกว่าพี่ซึ่งมันมีจำนวนน้อยมากและอยู่ที่ว่าคุณผู้ฟังจะเรียกอ้อมว่าพี่เป็นคนดูที่เป็นพี่เป็นน้องอ้อมหรือเป็นคนดูที่ เป็นพี่อ้อมถูกไหมเราก็จะมีอยู่เวอร์ชันแถวๆเนี้ยใครที่โตมาในยุค เก้าสิบ ยุคคาสเซ็ตเราไปเจอกันนะคะคุณผู้ฟังวันที่เราจะเจอกันวันคอนเสิร์ตนี่คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะส่วนวันที่เราจะกดบัตรไปด้วยกันคือ ห้า สิงหาที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะอันนี้ก็เชิญชวนเอาไว้เพราะอะไร คิดว่าน่าจะอยาก เล่นคอนเสิร์ตกันส่วนหนึ่งคนเล่นก็อยากเล่นอยากร้องแต่คนที่เฝ้ารอการออกจากบ้านและแบบปี สองพันยี่สิบ โดน cancel คอนเสิร์ตกันให้วุ่นเลยหมายถึงคนดูก็แบบว่ารู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้ ฟาวฟาวจัดไปใครกล้าไปดูก่อนเอาจริงคนเล่นก็ต้องใส่หน้ากากปะและใส่ประมาณแปดชั้นนะเอามาวันนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ฤกษ์งามยามดีเจอกันก็ไปเจอกันและอีกฤกษ์งามยามดีหนึ่งไหนๆอ้อมก็เปิดถ้าเธอรักใครคนหนึ่งแล้วอ้อมขอพูดถึงเรื่องนี้ละกันเพราะวันนี้ อ้อมไปทำธุระมา แล้วอ้อมก็ผ่านอ้อมเห็นซุ้มแบบไปถึง area ที่เขาแบบมีโปรโมทอ่ามินี่เมื่อวานที่วันก่อนด้วยบุพเพสันนิวาสสองอ้อมว่าคุณผู้ฟังตอนนี้ไม่ว่าจะเข้าไปส่องในที่ไหนก็คงจะได้เห็นกันเยอะเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับอเจ้าแล้วนะคะเรารอกันมานานแล้วกับภาพยนตร์ร่วมทุนฟอร์มใหญ่บุพเพสันนิวาสสองนะคะที่ร่วมกันระหว่าง จี ดี เอช นะคะกับ Broadcast Thai Television นะคะเป็นเรื่องราวที่ หลายๆคนอาจจะพอรู้มาบ้างแล้วแหละมันก็เป็นเรื่องของความรักข้ามภพข้ามชาติในอดีตนะของพี่หมื่นแล้วก็แม่หญิงการะเกดนะคะซึ่งตอนนี้เขากลับมากลับมาเกิดใหม่ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะมีคุณปิ๊งนะคะอดิศรเป็นผู้กำกับนะคะเรียกได้ว่าอรรถรสในเรื่องนี้แน่นอนมันต้องมีความโรแมนติกแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นบางฉากมาแล้วแหลมแหลมมาแล้วว่ามันมีแอคชั่นและ comedy ต้องมีแน่ๆเพราะอะไร ตัวคุณโป๊ปกับคุณเบลล่าสองคนนี้เนี่ยเขาก็ตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกของเขาอยู่แล้วมันก็มีความ comedy อยู่ในเรื่องนี้อยู่แล้วถูกไหมและถ้าเกิดอ้อมบอกว่ากิ๊กสุวัจนีปุ๊กกี้ปวีนุชคุณคิดว่าจะมาด้วยแบบ หนังดราม่าไหมคงไม่ใช่กิ๊กสุวัจนีปากเงินแบบนั้นนะคะและปุ๊กกี้อีกแล้วมีพี่บ๊อบบี้และน้องไอซ์ แม่ใช่ป่ะเต็มที่คุณผู้ฟังอ้อมยังเอ่ยชื่อไม่หมดอ้อมรู้นะคะทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือการแสดงไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะเรามาเตรียมตัวออกเดินทางข้ามภพข้ามชาติกันนะคุณผู้ฟังนะคะทั่วสยามก็คือวันพรุ่งนี้ยี่สิบแปดกรกฎาคมในโรงภาพยนตร์นะคะติดตามกันได้ค่ะก็ ใครที่รอแล้วก็ รอมาเรื่อยๆการรอคอยของคุณสิ้นสุดแล้วค่ะ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.